วันนี้ผมจะมาแนะนำผักของผมครับ
ครับผักของผมมีอะไรบ้างครับ ผักของผมมีอะไรบ้างไข่มุกช่วยพี่แนะนำหน่อยอันนี้ผักอะไร อันนี้อะไรลูก
ผักกาด
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมอันนี้ก็อะไรกระเทียมเหมือนกันลูก
กระเทียมกระเทียม
อันนี้ผักหอม อันนี้ก็หอมอันนี้ผักอะไรลูก
ผัก
ผักอะไรครับ ผักชีเก่งมากไข่มุกจากผักชีด้วยอันนั้นผักอะไรที่หนูจับอยู่ผักกาด
ผักชี ผักกาด
ค่ะมาทางนี้ต่อมาทางนี้ต่อ
แม่
จ้ะ อันนี้อะไรคะ นี่อะไรลูก
ผัก
มะเขือพวงเหรอ มะเขือพวงมะเขือพวงหรือเราเรียกว่าบักหยังบักแข้ง
มะเขือพวง ผักแข้ง
อันนี้ผักอะไรลูกนี่ต้นอะไรกะเพราครับ
กะเพรา
ไข่คุณชอบกินผัดกะเพราไหมครับ อันนี้ผักอะไรลูกสวยๆเนี่ย
ผัก
ผักอะไร
กระเทียม
<laughs> ไม่ใช่กระเทียมอันนี้มันเหมือนกระเทียมแต่ไม่ใช่ลูกอันนี้เรียกว่ากุยช่ายกุยช่ายหรือผักแป้น
อีตู ผักแปด
ใช่ผักแป้นผักแป้นเยอะเลยสวยไหมลูก สวยไหม
นั่นล่ะ
ไหนครับ ตรงโน้นเหรอเอาเดินไปดูต่อไปเดินดูต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแมงลักหรือเรียกว่าผักอะไรลูกผักอีตู
ผักอี
อีตู
ตู
อู้สวยจังเลยอันนี้ผักอะไรลูก นี่ผักอะไรผักชี
ผัก ชี
ผักชีไหนหนูชี้ผักชีให้แม่ดูหน่อยชี้เลยสวยไหมครับ คุณชอบกินผักไหม อันนี้ผักอะไรลูกนี่ผักอะไร ผักอะไรครับ ผักกาด มีพริกด้วยมีมะเขือเทศด้วยไหนมาชี้มะเขือเทศหน่อยมะเขือเทศอยู่ตรงไหน ไหนมันมีลูกไหม
ไม่มี
มีลูกมะเขือเทศมีลูกไหมลูก
ไม่มี
นี่ไงมะเขือเทศมีนี่ไงก็จะสุกแล้ว
มะเขือเทศ
ก็จะสุกแล้วมีลูกด้วยนี่ ผักกาดแล้วก็มีพริกมีพริกไหมดูพริกสิ ไหนพริกลูก
พริก
ไหนพริกไปชี้พริกให้ดูหน่อย
นู่น
เดินไปชี้ให้ดูหน่อยค่ะ ไหนพริกไข่มุกรู้จักพริกไหม
รู้จัก
ไม่เหยียบผักนะลูก เก่งมากคือคุณกินพริกได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ทำไมครับ
ใครก็กินไม่ได้
เผ็ด มีอีกนี่มาดูมะเขือไหนมะเขือเดี๋ยวคุณไปชี้มะเขือให้แม่ดูหน่อย ไหนมะเขือ
มะ เขือ
ไหนมะเขือ ไหนมะเขือ
มะเขือเทศ
ไม่ใช่มะเขือเทศมะเขือ
เทศ
ไหนมะเขือ นี่ไหมใช่มะเขือหรือเปล่าไหนมะเขือ ก็เดินไปชี้สิลูก
แม่
ครับ น่ะมะเขือ
ต้นบังคู
ต้นบักฮุงไหนต้นบักฮุงอ่ะ
นั่น
นี่เหรอโอ้โหอันนี้มันไม่มีลูกลูก
มะพร้าว
มันมีแต่มะพร้าวมะพร้าว
แม่มันก็มีลูกอยู่
ไหนครับ
น่ะ
อ๋อต้นนั้นมีลูกไปเดินไปดูซิอันนี้ผักอะไรเรียกผักอะไรสะระเน
สนัน
นั่งลงดูซินั่งลงแล้วก็ชี้ให้ดูหน่อย
แม่รู้มะพร้าวเกิดแล้ว
อะไรนะสะระเนครับ
แม่มะพร้าวเกิดแล้ว
ไปชี้มะเขือไปชี้มะเขือหน่อยไหนมะเขือไหนมะเขือ
ไม่
นี่มะเขือ ทหารกินมะเขือไหม
มะพร้าว
ไหนมะพร้าว มะพร้าวมีลูกหรือเปล่า
ไปดูข้างหลัง แม่คะไปดูข้างหลัง
ครับ
นั่นไงมีลูกมะพร้าวแล้ว
อ๋อมีลูกแล้วไหนดูสิ
มีสองลูก
มีกี่ลูกลูก สองลูก มาดูหน่อย มาดูไก่หน่อยเร็ว ไก่ไข่ไหม วันนี้ไก่ไข่กี่ฟอง คุณให้อาหารไก่หรือยัง
ไม่มีไข่เลย
ให้อาหารไก่หรือยังลูก
สวัสดีไก่น้อย
สวัสดีไก่น้อย วันนี้ไข่หรือยัง ถามดิวันนี้กินข้าวหรือยัง
ไม่ต้องเอา
ถามไก่ดูหน่อย
มันกินแล้ว
ไหนคะ
มันกินไก่ตาย ฉันเอาข้าวมาป้อนมันก่อน
เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอาหนูทำอะไรลูก
เอาข้าวไปป้อนก่อน
ไก่มันกินผักไหม
กิน
ดูสิครับ
กินทั้งหมดเลย
มุกทำอะไรคะ
แม่ดูไก่ดิ
คุณบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายด้วยโบกมือด้วยค่ะ
บาย
บ๊ายบาย